อีหนู อีหนู มองกล้องหน่อย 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 ก็ว่าจะไม่เอาแล้วนะเนาะ โอ้ยนะ แล้วเราจะปล่อยครับนะ อย่าง โอ้ สาวน้อย เขาบอกทำบุญวันเกิดให้ปล่อยนกปล่อยปลา แต่ทำบุญวันเกิดผมจะปล่อยหมาปล่อยแมวให้วัด เขาจะเรียกว่าได้บุญปะ ไม่ใช่แล้วโยมพี่นะ มันโพดแล้ว โอเคนะครับ อีหนูครับ มันเสร็จธุระ วันนี้ก็ไม่เท่าไหร่ครับ สองเมล็ด โอ้ หรือว่าจะไม่เอาดีนะ โอ้ย อ๋อ ไหนๆ ก็ได้เอาดีกว่า โอ้ย หลังแรกแหกหมานครับ สองเมล็ด โอ้ น้ำตาจะไหล ลูกก็ร้องไห้กินกันมาสี่กัน มันยังเสียมันไปหน่อย มันผมเนี่ย โอ้ย น้ำตาจะไหล โอ้ย โอ้ ไม่ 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 ไม่นะ ไม่นะ โอ้ แล้วเราจะปล่อย เอามาดีกว่า โอ้ ได้เยอะแล้วปล่อยดีไหม ขี้เกียจถอนขน โอ้ เอาสาวนะ เอาโอเคนะครับ จะจบการรายงานข่าวจากทีมงาน WY Team โอ้ ไม่ใช่ โอ้ โอ้ CNN โอ้ หลง ผมหลง <laughs> ที่ว่าหลงทางยังพอหาเจอนะครับ ถ้าผมหลงสีเธอ เธอจะมีแฮงไหม โอ้ย โอ้ สาวน้อย